รักน่าทะนุถนอมขอบคุณครับ ชื่อไก่ ชื่อไก่เหรอครับ ชื่อโยครับ น่ารักจังครับ ติดตามไว้ก่อนทำงานแป๊บ โอเคครับ
ไก่มาได้ไหม
ตั้งใจทำงานนะคะ โห
ไก่มาได้มับ
พี่หออาบน้ำยังอาบแล้วครับ
กลับมาได้ไหม
เพิ่งอาบเสร็จ
อืม
พี่หลับสองรอบแล้วตื่นมาหยกยังไม่นอนอีก
ไก่มาได้มับกลับมาได้ไหม
ใช่ น่ารักน่าทุบ <laughs> อืม เช้านี้กินอะไรดีก๋วยเตี๋ยว
อืม
ก๋วยเตี๋ยวไปแล้วพอดีไปล้างรถเบนซ์โอเคครับ
ก็แต่หยอกมาเนาะนี่เนาะ
เดี๋ยว โอเค มาส่งลูกอืม คากี้ พี่ซานต้าชอบส่งคากี้ให้หนู ขอบคุณครับ พี่ซานต้ากับพี่สุนอะชอบส่งแข่งกัน
ไก่หรือแมวเนาะเดี๋ยวขึ้นมา
คอกี้ อ้าวเจ้าหยกเหรอเนี่ยจำไม่ได้เลย จำได้ ต้องจำได้ มามอสวัสดีครับพี่มามอ ขอบคุณครับ วันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ ใช่ พี่ซานต้า ขอบคุณไงเนี่ย ขอบคุณครับ เป้ากุหลาบห้าดอก
พวกแมวน่ะสู้ไก่บ่ได้ดอกมัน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 ก็เลยสู้มันเลยกัดไก่วะ
กุหลาบห้าดอก ใครมันจะส่ง อืม อืม อืม
ไก่มันงามนะ
ขอบคุณครับ เป็นกระเทยไหม ไม่ใช่ครับ เป็นไก่หรือแมวครับ เป็นไก่ปัดเป๋ครับ
เป็นไก่
พี่ยก กินข้าวยังครับไม่กินครับนี่ขอบคุณครับ พี่ออยหลับพี่ออยขับรถ ขับรถกลับบ้านอยู่ค่ะ เพิ่งเลิกงาน
มันอิจฉา อิจฉามันก็เลยกัดเขาเนาะมันนะ
พี่ซานต้าพิมพ์ได้นะ <laughs> หรือพี่ซานต้าทำอย่างอื่นอยู่ ไหนใครบอกไม่มีใครส่ง <laughs> ใครส่งให้หนูอ่ะ น่ารักจัง
ผู้หลายเนาะอืม
ใครบ้างเนี่ย อุ้ย ขอบคุณครับ
นางเอกกำลังไล่เลย
ไก่อะไรนะ ไก่ปัดเป๋ ปัดเป๋
ไก่ปัดปีประมาณ
อาบน้ำมา
ไก่ปัดปีเก๋เก๋
ไก่ปัดเป๋สมชัย
เก๋ปัดไป
ที่ไปเบิ่งน้ำย่างอยู่หน้าก่อน
เก๋ปัดไป
สวัสดีครับ ฮัลโหลไทยแลนด์หุ้ยเวลอัพนี่
ไก่ปัดปี
ขอเป้ากุหลาบดอกหนึ่ง
ยอดมันตกคืนนี้คนห่ำหัวเปียกหมดเลย
สมใจจะให้ไหมหืม
เสียดาย
นางเอกก็
ให้อะไรอ่ะ
น้ำยางไว้ไล่
มาแล้วอืม
ไก่ต้ม
ดีนี่
อืม
มันยอดแล้วแต่ว่ามันบ่เศร้าน้อยก็เลย
น่าหนูเคยถามชื่อพี่แล้ว พี่ไม่บอกชื่อหนู
ไปเบิ่งก่อนมันน้อยทีล่างมันใดซำใด
พี่ชื่ออะไรกันแน่เดี๋ยว
ไฟชี้หมดเลยเมื่อคืนนี้
ขอเป้ากุหลาบเป้าดอกหนึ่งใช่ไหม
มันหล้นโป๊ะนี่แหละข้าวเต็มโหลชิแกะค่ายเราบ่ไหวคาเล้งขี้โล
ได้ หรือมันขึ้นให้สองดอก ดีครับ น้องยังไม่นอนเหรอครับ นอนแล้วค่ะตื่นตีสามครับพี่ซันต้าวันนี้หนู
มันได้ไล่เราคาเล้ง ทุกวันเนาะมันข้าวเต็มช่องเลย
ตื่นเช้าไม่รู้ทำไมอืม ตลก ตลก
มาแกะค่ายกัน
นั่นไง <laughs> หนึ่งดอกหนึ่งดอกจริงด้วย
มามื้อนี้แหละ
ขอบคุณครับ
มามื้อนี้แหละ
นี่ครับ หนูตื่นตีสามค่ะ พี่ซันต้าตื่นตีสามแล้วก็ ยังจำไม่ได้อีก
มื้ออื่นบุญ
แล้วก็ไปให้จอสวัสดีครับ เจ้าคุณ
ฮะ มื้ออื่นหวะ
นอนกี่โมงตื่นตีสาม
เอ้าบ่แม่น
นอนกี่โมงอะ สี่ทุ่มหรือเปล่า
มื้อนี้บ่แม่นติ
ทำไมอย่าไปตั้งกลับ
โอ้
ใครปิดเก่งสุดหนูบอกห้าม
บ่แม่นมื้อนี้
ตั้งตอนไหน โอเคสวัสดีครับพี่ป้อนข้าวสวัสดีครับเบบี้โจ
มื้อนี้
ยังจำไม่ได้อีกใช่หนูจำไม่ได้ไง
บุญมื้อนี้ มื้อนี้
บอกใหม่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ตอนแลง เออวันที่สิบเก้าเด้
เอ้าบ่แม่นมื้ออื่น
บ่มื้อนี้โอ้
อันหนึ่ง
ไปเต็มลำวงบ่
เออ สองหนึ่งนะ
ใครปิดเป้านี้ได้นะ เก่งมากสวัสดีครับพี่ซี
สองไว้นะ สองคนนี้นะ ไม่ถูกนะ
<laughs> ดูเป้าดิทำไมอยู่
แล้วไปซื้อชิ้น
ตั้งแล้ว สวัสดีครับพี่ซี ไก่มาได้มับ ขอขมับทีได้ไหม โอ้โห มาดิ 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 คุณโจมาดิ อย่าให้เขารู้สิว่ากำลังตั้ง <laughs> พี่ยา เป็นไงล่ะ พี่ยาของหนูเป็นไงล่ะ พี่ยาเก่งสุด <laughs> แล้วจริงๆพี่ซีดีครับ กลัวกลัวกลัวอืม แล้วพี่ซันต้านอนกี่โมงคะ พี่ฮัลโหลไทยแลนด์เนี่ย ตกลงพี่ชื่ออะไร เนี่ยเขาไม่ยอมบอกหนู พี่เจตั้งเป้ายากสุด <laughs> ใช่ ตั้งเป้ายากสุดในตอตอเป็นไงล่ะ แต่ก็มีคนปิดให้ พี่ยาเก่งสุด สมชายน่ารัก แต่เช้าเลยค่ะ ขอบคุณครับ พี่เล็ก เย้ พี่เล็กมา ตามที่หนูพูดด้วย เย้ เน็ต เน็ตหนูเหรอ จ้ะ เน็ตหนูเหรอ พี่เบบี้บูลงแล้วยังพี่โจ พี่เล็กดีครับ จะรั่ว <laughs> พี่เล็กมาแล้ว ดูใจส้มพี่เล็กก่อน พี่เล็กเท่าไหร่นิดนึง ใจส้มพี่เล็ก พี่เล็ก อุ้ยสิบแปดแล้ว เก่งมาก สวัสดีครับพี่ซียังไม่ลงง่ายหรอก <laughs> ไม่นะ เห็นปกติ อ๋อ เล่นไหมตั้งเป้า ใครปิดท้ายเท่สุด ใครปิดท้ายเท่สุด อืม นี่ ยากไปไหม ดีครับ พี่ซันต้า ยังไม่ตอบหนูเลย พี่นอนกี่โมง อ่านไม่ออก ไอเอิร์ธไอเอิร์ธทำน้อย หนูอ่านไม่ออก
ยังนะ
<laughs> อ้า
นะ นะ
เฮ้ยพี่แมงดำ
น่าจะตื่น
ยากกว่านี้ไม่มีแล้ว <laughs>
จะไปเป็นดาราไหมเนี่ย
เป็นไง พี่ยา หนูบอกแล้ว โหดสุดในตอตอ จำไม่ได้หรอกไปตอนไหน อ๋อ แต่พี่ตื่นเช้าทุกวันเลยนะพี่สันตะ อ่าน <laughs> ก็มันชื่อนี้อ่ะ กะกันเนาะ
เรียนมาโคตรเร็วเลย
แค่คนละหนึ่งดอก พี่ยา พี่ยาใจเย็นนะ พี่ยาจะเป็นคนเก่งของหนูไม่ได้ อืม นี่ เป็นไงล่ะ ตลก ตลกเลย ดีครับ พี่ยารอส่งคนสุดท้าย นี่ไงพี่เล็ก คุณครับ พี่เล็กกดผิดเหรอ พี่เล็กขอมาพี่เล็กกดผิดใช่ไหมหุยหุยหุยหนูว่าคน <laughs> คนละหนึ่งดอก น่ารักขอบคุณครับ ใครส่งขึ้นหนึ่งปรับแพ้ พี่เล็กพี่เล็กแพ้แล้วอ่ะ พี่หยกทำไมตื่นเช้าจังคะ ตอบไปแล้วนะน้องก้อนยังไม่นอนค่ะ
ไปกันเพื่อนไปแล้ว
<laughs>